โอ้โหเสื้อโคตรสวยเลยห้าเสือตรงอิง
ขอบคุณครับที่ดูข้างหลังฮะนี่ฮะ ตัวตึงบางนาครับ
ใช่รักว่าไปดีกว่าลุงว่าไปดีกว่า
ก่อนอื่นเลยนี่ถอดรองเท้าก่อนนะ
นี่คือละมุ่งมาหาสาวเลย
ไม่รถมันมาเอง
ละมุ่งมาหาสาว
รถมันมาเอง
ไม่รู้อะลุงหยุดแต่คนอื่น
อันเนี้ย
กูเดินอีกแล้วกูเดินอีกแล้ว เราหาป้าดีกว่า
โอ้โห รองเท้าไม่ถอดแม่งแช่เลย
ลุงอย่ายิงหนู ป้าครับป้าอยู่ไหนอะลุงศิลามาหา อยู่บางนา
เขายืนเก็บ
ป้าบอกว่าเดี๋ยวป้ามา
ลุงกำลังตามหาไอ้แขดอยู่แต่แขดมันหายไปอ่ะ
ไปนอนหรือเปล่า
ใช่เหรอแขดเตี้ยนะ
ไม่รู้อย่าไม่รู้ ลุงลองตะโกนดูดิเผื่อเขาจะออกมา แบบอมมันเลยกึกกึ๋ยแบบเนี้ย
ไอ้แขดจงมา
ป้าปะ
หลอกลุง
<laughs>
เอ็งหลอกลุงไอเด็กเวร
3-4 ทีอ่ะ
มึงหลอกลุงทำไม เออ
เป็นไปได้นะ
สำลีแอะอุโจโอ
ลุงป้าไม่อยู่เอาพี่โนเนียไปแทนได้ไหม
ไม่รู้ด้วย ทำไมทำน้องแบบนั้นน่ะ
โทษทีครับ เดี๋ยวนะ หยุดทำร้ายคนอื่นได้แล้ว เย็ดจี๊บว่ะ เฮ้ยไอ้คันนั้นโคตรเฟี้ยวเลย รถใครวะ
คันไหนไม่รู้60 โลไงลุง
ใช่เหรอ
อย่า
อันนี้คือที่ล้างบ่อล้างตีนเหรอหรือว่าอะไร
ใช่บ่อล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านไง
บ้านนี้คือบ้านใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเข้าได้เหรอ
เข้าไม่ได้
อ้าวอุ้ย
แล้วจะไปลงไปนอนทำไมอ่ะเขาให้ล้างตีน
ไอ้เหี้ยหำแฉะเลย
เขาให้ล้างตีนไม่ได้ให้ล้างตัวดูดิ
หำแฉะเลยโอ้โห
มาแล้ว
อันนี้ใครอ่ะ
โอ้ยโอ้ยนะ
อุ้ย สวัสดีครับพี่
ใครอ่ะน้าเหรอ
สวัสดีโอ้โห
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โบพะยะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพะยะค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
น้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างครับพี่โห
เมื่อกี้ผมบินไปเมือง
ไม่ได้เจอพี่นานเลยทำไมพี่เหมือนเทพพิทักษ์ขึ้นไปอย่างเงี้ยพี่
เดี๋ยวคนนี้
คนละคนพะยะค่ะคนละคนพะยะค่ะ
เอ้ยไม่เอก
พะยะค่ะ
ต้อนรับน้าหนึ่งบท
ได้พะยะค่ะ สนใจเข้าคณะวรรณยุกต์ข้าพเจ้าไหมพะยะค่ะ
ไม่ต้องมึงร้องให้เขาฟังก่อนไม่ใช่ว่าเขาชวนเขาเข้า
10 นิ้วคำนับ ขอกราบพี่น้อง ไม่เอกมาร้องเอ่ยแถลง ก่อนจะประเดิมเริ่มแสดง มิใช่จะมาแซง เสกสรร โปรดอนุรักษ์ ดูแล สิ่งของพ่อแม่ เดิมมา คำว่าริเกง ให้ท่านเฮฮา อย่าให้ไรค่า ถึงขั้น แม้แต่สมเด็จพระเทพท่านยังประทาน ท่านยังสงสารนาฏศิลป์เมตตาพวกเรา ชาวศิลปินมีให้ต้องสิ้น อวสาน แล้วท่านเราครับ ท่านผู้ดู ถ้าไม่อุ้มชู ผมคงช้ำ ไม่เอกมาร้อง มารำช่วยอุปถัมภ์เถิดท่าน พอผมร้องจบ ช่วยปรบมือ พอผมร้องจบ ช่วยปรบมือ นั่นแหละมันคือ รางวัล ขอพระทัยพะยะค่ะ
เป็นไงเป็นไงนะ
ไม่ลุงแล้วทำไมเขาร้องลิเกทำไมต้องทำท่าเด้าด้วยอ่ะ
นี่ นี่แล้วดูน้าทำอะไรวะเนี่ยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสงสัยจะบั้นเอวดีพะยะค่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากครับ
ขอพระทัยพะยะค่ะ
ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่พาจะมีความสามารถแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวผมอยู่นี่
โอ้ ข้าพเจ้าไม่เอกพะยะค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
ดีฮะเมื่อกี้บินไปต่างประเทศมาเขาไม่ให้เข้าประเทศครับ
อ๋อจัดการเรียบร้อยแล้วครับพี่
โอเคน่าจะหลุดเพราะไม่ได้ไปมาเป็นเดือนแล้วอ่ะ
เปหนูได้นะครับเปหนูได้นะ
ไม่
ป้า
รถป้าอยู่ไหนเอามาคืนด้วย
อยู่กับหนูหนูไม่ให้หรอกหนูเทคเรียบร้อย
ว่าสวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับ
คนนึง
ดีครับ น้าทำอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
จับโจรเหรอ
ผมแวะมาเที่ยวเล่นเฉยๆครับพี่
เอาเลยนะเต็มที่ใสสุด
โอ้โหใส่สุดไม่ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวกลัวคนอื่นท้องแตก
ลุงเลิกกับมาม่าไปแล้วอ่ะ
แล้วพูดทำไม
โอ้ย
อีโถลุงเดี๋ยวก็บอกไปเผื่อป้าหาสาวให้แบบเจมๆเลยไง
โอ้ อย่ารบกวนพี่พาดีกว่าพี่พาแกเดี๋ยวนี้แกแบบเอาดีทางด้านนี้แล้วสุดยอดมากครับพี่ผมดีใจแทนพี่ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เออมันต้องอย่างนี้สิศิลาต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
อันนี้พี่ทำอะไรต่อครับเนี่ยอันนี้พี่เป็นแก๊งพวกแบบ โยโกฮาม่าเลยนะเนี่ยพี่
นี่ไงเท่ไหม
วันนั้นผมก็ดูพี่ไปเล่น airdrop นะ ไอ้
ไหนครับ
แก๊งเนี่ย แก๊งเสื้อแบบเนี้ยพี่
ล่วงเป็นแถวอะ
โอ้โห ทีเดียวเลยพี่ล่วงสอง
<laughs>
โดนพวกเดียวกันเองตี
ใช่ เน้นตีกันเองเลด
อันนี้คือถิ่นพี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับบางนาครับ
โอ้
โบบางนา
มันค่อนข้างห่างไกลนะพี่
นะ ไปจกยางนะ
จกยาเหรอพี่
จกยางวะ
ที่ไหนอะพี่
ที่นู่นอะ
ที่นู่นเหรอ นี่
วันหลังก็ได้วันหลังก็ได้วันหลังก็ได้
เดี๋ยว พอดีผมหนีผมลี้ภัยมาก่อนพี่ ผมเพิ่งเคลียร์สงครามจบ
เอาเหรอ
ใช่
โอเคโอเคผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลัง
ได้พี่แต่ผมเดี๋ยวมันจะมีนี่มาพี่
ไม่เขาไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้น
เดี๋ยวผมว่าพี่น่าจะชอบแนวนี้มากเลย
stream อยู่ได้ใช่ไหม
ได้พี่
โอเค
ผมว่าพี่น่าจะชอบแบบสายแบบวิ่งลงวิ่งราวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
เฮ้ยมีวิ่งราวเหรอ
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
ผมต้องลาเอ้ยเดี๋ยวลาออกจากสภาไม่ได้โดนกระทืบอีก
ผบ.อนุมัติพี่ อ๋อมันออกเวรจก ออกเวรกรีดเลยพี่
อ๋อออกเวรได้ใช่ไหม
ใช่พี่
อ้าวเอาสิเอาสิ
เนี่ยพี่ก็
ไปเหมือนเดิม
นี่ผมก็เห็น ไอ้หลานมันไปบ่อยมาก ผมว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในตัววิ่งราวเลยพี่ดูหน้าตาอย่างเงี้ย
กรีดกระเป๋าเลยเหรอคือเข้าไปข้างๆแล้วใกล้ๆแล้วก็กด G กดอะไรอย่างงี้แล้วก็กรีด
ประมาณคล้ายๆอย่างนั้นนะพี่แต่ว่า ก็ต้องรอเขาทำเสร็จ
โอ้โหแล้วก็ดึงของในกระเป๋าได้เลย
ใช่พี่
เชี่ย
มันเหี้ยเหี้ยกว่าปล้นอีกนะลุงอันนั้นอ่ะ
เออ
ปล้นแบบยังตายแล้วนะเดี๋ยวอันนี้ไม่ตายก็โดนขอหายอ่ะ
โคตรล่อ ไม่แล้วคนที่โดนกรีดมันรู้ตัวไหมอ่ะ
รู้ตัวครับพี่
อ๋อรู้ด้วยเหรอ
ใช่มันถึงยากนิดนึง
อ๋อโอ้โหกระทืบกันตายห่าอย่างนั้นน่ะ
มันพี่มัน
เออมันแน่
เอาน้ำมันรั่วไอ้ น้ำมันรั่วได้ไงอ่ะ
ก็ลุงถีบมันพังอ่ะถ้าเอารถมาทับก็คือระเบิดอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมไม่รบกวนเวลาพี่นะครับ
ยินดีให้กวนเสมอครับนะ
เดี๋ยวผมไป หาอะไรทำก่อนแล้วกันพี่
เดี๋ยวไว้ไป ถ้าเรื่องกรีดเสร็จแล้วบอกแล้วนะเดี๋ยวผมไป
ได้เลยพี่
แต่ผมจะไปกรีดโอเวอร์ซะหน่อย
ได้เลยอุ๊ยอะไรนะ พี่คิดถึงภรรยาพี่ใช่ไหมพี่ภรรยาตัวจริงของพี่
<laughs> เจอกันนะ
โชคดีครับ
ครับครับ
ขอโทษทีครับโอ้โหพี่เสกสวัสดีครับพี่ อันนี้
สวัสดีครับคุณตำรวจ
พี่เสกหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมพาราเอสโกบาฮะนะ
เอ๊ะ นามสกุลคุ้น
น้องชายผมครับนะ
อ๋อโหผมนึกว่าพี่เสก กะขอเพลงเลี้ยงส่งซะหน่อย
ไอโอ่ งผู้จัดการทีเจครับ
อ๋อ
ตัวนี้แหละฮะ
นี่คุณตำรวจใครครับเนี่ยผมไม่เคยได้ยินเสียงเลยฮะ
เขาชื่อว่าคุณศิลานะครับคุณภาระครับ
อ่า พี่จราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยครับตำรวจเมือง
ผม
ไม่
ปกติผมไม่ได้เป็นตำรวจครับผมเป็นโจร
อ๋อ
นะเป็นสภาอยู่ที่ต่างประเทศ ที่วัดที่วัด
อ๋อส วัสดีครับนะ
สวัสดีครับ อันนี้ โอ้โหเสื้อโคตรสวยเลยห้าเสือตรงอิง
ขอบคุณครับที่ดูข้างหลังฮะนี่ฮะ ตัวตึงบางนาครับ
ใช่ละกูว่าไปดีกว่าลุงว่าไปดีกว่า ลุงว่าไปดีกว่า ข้างหน้าเป็นเสือข้างหลังเป็นตัวอะไรเนี่ย อันนี้แก๊งมีกี่คนครับเนี่ยขอสอบถามได้ไหม
แก๊งเหรอครับ
ใช่สอบถามได้ไหมครับ
ได้ครับนะ 17 ครับ
ไม่ได้ครับ ถ้าสอบถามจะถูกปรับตก
อ่ะ อ้าว
อ๋อลอกข้อสอบแล้วฮะนะ
ครับผมสอบเขาห้ามถามนะเขาให้ทำคนเดียวครับ
ยอดฮะ ดีนะกูทัน
พี่พาโบพาน้าไปวอตได้ไหมกลับไปวอตได้ไหม
ไปเรื่อยเลยอ่ะ
พาน้ากลับไปวอตได้ไหม
ถ้าไล่น้าไปวัดกูไล่มึงออกไปให้ง่ายกว่า
อุ้ย
อ๋อ รอเล่นครับน้าครับ
โย โยเบาๆ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนเวลาแล้วครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับนะครับยินดีที่
เจอกันครับนะเจอ
โชคดีครับพี่
ได้รู้จักครับ
กันครับ
มีอะไรติดต่อมานะครับพี่
เจอกันครับนะ ได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับ
Everything you know is in your mind.